สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิดีโอรีวิวในช่องของเรานะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวตัว ASUS ExpertBook B3 Detachable นะครับ ซึ่งในรีวิววันนี้ก็จะเป็น รีวิวลองของ คลิปวิดีโอนี้อาจจะออกช้าสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าการถ่ายครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เป็นการถ่ายครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นะครับ เหตุผลเพราะว่า ถ่ายครั้งแรกไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ก็เลยต้องมีการถ่ายซ้ำไปซ้ำมานะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจตัดต่อนั่นเองนะ ก็เลยพอดูแล้วที่ไม่เรียบร้อยก็ต้องมาถ่ายใหม่นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ คลิปลองของนะครับก็จะเป็นการ ทดลองหรือว่าทดสอบการใช้งานให้ดูนะครับ สำหรับตัว B3 Detachable ตัวนี้นะครับ หลายคนอาจจะกำลังให้ความสนใจ เพราะว่า มันเป็น แท็บเล็ต Windows ที่เป็น ARM นะครับ ซึ่งในตลาดเนี่ย มีตัวเลือกยังไม่เยอะมากนะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างจะใหม่ สำหรับในตลาดนี้นะครับ อ่ะทีนี้เรามา ดูกันเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เริ่มกัน เปิดเครื่องขึ้นมาปั๊บครับ ในการทดสอบแรกนะครับ ก็จะเป็นการทดสอบการใช้งานทั่วไปนะครับและจะเป็นในเรื่องของการทำงานพวกเอกสาร การทำรายงานนะครับ การเข้าอินเทอร์เน็ต การใช้งานทั่วไปเนี่ย เป็นอย่างไร โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาถึงปุ๊บเราก็ต้องทำการ เปิดโปรแกรมตัว Office กันก่อนนะครับ ลองดูซิว่าถ้าเกิดเรา เปิดโปรแกรม Office เยอะๆเนี่ย มันจะมีอาการหน่วงไหมนะครับ มันจะทำงานแบบ ได้ต่อเนื่องไหม ลองดู เพราะบางคนเนี่ยจะเจอปัญหาว่า ถ้าเกิดเปิดไฟล์ Office หลายๆไฟล์เนี่ยหรือว่าเปิดตัว โปรแกรมเยอะๆ ตัวเครื่องเนี่ยมันจะไม่สามารถทำงาน ได้ต่อเนื่องหรือว่ามันไม่ smooth นั่นเองนะครับ มาดูซิว่าถ้าเป็น Windows ที่เป็น ARM แล้วเนี่ย ถ้าเปิดโปรแกรมเยอะๆ เปิดไฟล์เยอะๆ มันจะยังมีปัญหานี้อยู่ไหมนะครับ โอเค เรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะค่อยๆ ไล่เปิดตัว ไฟล์ Office ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไล่เปิดไปเรื่อยๆเลย เอาจะให้มันครบทั้งหมดที่มีในนี้เลยนะครับ เหมือนจำลองการใช้งานจริงนะครับ ระหว่างนี้เราก็ลองดูนะครับว่า ระยะเวลาในการเปิดแต่ละไฟล์หรือว่า การใช้เวลาในการเปิดตัวไฟล์เอกสารเนี่ย มันใช้เวลามากน้อยขนาดไหนนะครับ เทียบกับตัวคอมพิวเตอร์ Windows ตัว X86 ที่เรามีเนี่ยหรือว่าตัวแท็บเล็ตที่เรามีเนี่ย มันช้าเร็วกว่ากันยังไงนะลองสังเกตกันดูนะครับอันนี้ผมก็จะไล่เปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ก็เปิดมาเป็นไฟล์ที่ 5 ไฟล์ที่ 6 แล้วนะครับ ไล่เปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับ การเปิดแต่ละโปรแกรมก็ถือว่าค่อนข้าง รวดเร็วดีนะครับ เปิดปุ๊บขึ้นปั๊บเปิดปุ๊บขึ้นปั๊บนะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวไฟล์ที่มัน มีชีตหรือว่ามีสูตรผูกไว้อยู่เนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลาเปิดหน่วงๆพอสมควรนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นการทดสอบเปิดไฟล์เอกสารนะครับ เปิดมาหลายไฟล์เลยนะอันนี้ก็จะเห็นว่ามีหน้าต่างขึ้นมาเยอะแยะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าตอนนี้ใช้ resource ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ resource ที่ใช้นะครับ CPU เนี่ยก็ใช้ไปประมาณ 50% แล้วนะครับตัวแรมก็ประมาณ7 กิกแล้วนะ จาก 8 นะครับให้เราลองมาสลับหน้าต่างไปมาดูนะครับ สลับหน้าต่างไปมาดูว่ามัน ยังตอบสนองโอเคอยู่ไหมนะครับ การตอบสนองก็ ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับสลับหน้าต่างไปมายังไม่มีการ กระตุกนะครับหรือว่า หน่วง สักเท่าไหร่ ครับก็ยังเปิดหน้าต่างไปมาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้นะครับ ตัวโปรแกรมไม่ค้างนะโปรแกรมไม่ค้าง ยังสามารถ ทำงานได้ปกติเลยนะครับ ย่อหดย่อหดได้นะ ลองดู ว่าการตอบสนองเครื่องเป็นอย่างไรนะครับอันนี้จากที่ผม ทดสอบก็คือยังสามารถที่จะ ทำงานได้ดีนะเต็มประสิทธิภาพ ของตัวเครื่องนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดตัวเบราว์เซอร์หลายๆเบราว์เซอร์บ้างโดยที่เรายังค้างตัวโปรแกรม Office พวกนี้ไว้นะครับแล้วมาดูว่าการทำงานของมันยังคง ทำงานได้ปกติลื่นไหลดีหรือเปล่านะครับโอเคเริ่มกันเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเราก็ลองเปิดเบราว์เซอร์หลายๆหน้าต่างนะครับ พร้อมกับ เปิดโปรแกรม Office ไปด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู resource กันสักนิดนึงนะว่ามันตอนนี้ใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ resource เนี่ยใช้ไป 7.2 นะครับ 7.2 กิกแล้วสำหรับแรมนะ CPU นี่ run ไป 60-70% แล้วนะครับ กับการใช้งานเอกสาร เยอะๆ แล้วก็มีการเปิดหลายๆแท็บแบบนี้นะครับ ตอนนี้การทำงานก็ ยังคงตอบสนองได้นะครับ ยังคงตอบสนองได้ใช้งานได้อยู่ สำหรับการทำงานผ่านเบราว์เซอร์แบบนี้นะครับ อาจจะมีอาการหน่วงๆหรือว่ากระตุกให้เห็นแล้วนะครับ จากตรงนี้นะ เป็นเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงาน ค่อนข้าง เต็มและเต็ม resource ที่มันมีนะครับ ก็จะต้องเริ่มรอและการตอบสนองก็เริ่มช้าลง อันนี้ก็จะเป็น เรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับโน้ตบุ๊กฝั่ง Windows ที่เป็น X86 เนี่ยถามว่ามัน แตกต่างกันไหมนะครับ กับไอตัว Windows ARM ผม ก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยัง เหมือนกันนะ ผมดูแล้วเหมือนกันนะครับ การตอบสนอง การทำงานหลาย ๆ หน้าต่างแล้วมัน มี การตอบสนองลักษณะแบบกระตุกกระตักบ้าง ถ้าเกิดเราเปิดโปรแกรมเยอะขนาดนี้นะครับผมว่ามันก็ไม่ต่างกันนะ แต่ในเรื่องของแบบอาการค้างหรือว่าแข็งไปเลยเนี่ยฝั่ง Windows จะเห็นเยอะกว่านะครับ พอเปิดเยอะๆ หรือว่าเปิด โปรแกรมหลายๆ โปรแกรมเปิดหลายๆ หน้าต่างเนี่ยฝั่ง Windows จะมีอาการ freeze นะครับ ก็คือเหมือนจะมันจะค้างแล้วมันไม่ทำงานไปสักแป๊บหนึ่งอย่างเนี้ยเราจะมีเห็นอยู่บ้างนะครับ แต่สำหรับตัว ARM ตัวนี้นะ ก็ยัง สามารถทำงานได้ยังไม่เห็นอาการ freeze หรือว่าอาการแข็งแบบนั้นสักเท่าไหร่นะครับ โอเคแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิด คลิป YouTube สักคลิปหนึ่งนะครับ ลองให้ YouTube มันทำงานไปด้วย แล้วก็ ให้ตัว คอมพิวเตอร์เนี่ย เปิดโปรแกรมค้างไว้แบบนี้ไปด้วยนะครับ โดยที่ยังไม่ปิด resource หรือใดๆนะครับ
เคยปะอยากแยกร่าง ตอนเนี้ย
รีเซ็ตนิดนึงเผื่อโดนลิขสิทธิ์ อันนี้ผมก็จะเปิดคลิปวิดีโอค้างไว้นะครับ ตั้งไว้สัก โอเค 1080 แบบนี้นะ เราลองดูว่ายังทำงานได้ดีอยู่ไหมนะครับ พอเริ่มเปิดคลิปวิดีโอนะครับ เริ่มแล้วเริ่มตัวโปรแกรมเริ่มมีเอฟเฟกต์ให้เห็นนะครับ เมื่อกี้ มัน refresh หน้าเนาะ เริ่มมีเอฟเฟกต์ให้เห็นแล้วนะครับ ว่ามัน เริ่มจะไม่เพียงพอ ถ้าเปิด YouTube ไปด้วยทำงานไปด้วย แต่ถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้นะเนี่ยมันก็ยังทำได้อยู่ แต่ว่าการตอบสนองมันเริ่มช้าลงแล้ว เริ่มเห็นชัดนะครับ มันเริ่มไม่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนทุกทีแล้วนะครับ ลอง พิมพ์ข้อความตุ๊ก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  ก็ยังถือว่าทำงานไปด้วยดู YouTube ไปด้วยเปิดหลายๆโปรแกรมไปด้วย ก็คือยังสามารถทำงานได้ ยังไม่ติดปัญหายังไม่ค้างยังไม่แข็งนะ มา YouTube นะครับเนี่ย โอเคนี่ก็จะเป็นการทดสอบการทำงาน แบบหลายๆหน้าต่างหลายๆโปรแกรมแล้วก็เปิด YouTube ไปด้วยทำงานทุกอย่างไปด้วยพร้อมกันเนี่ย อันเนี้ยตัว Windows ARM ผม สรุปว่ามันยังทำงานได้ดีอยู่นะครับผมยังไม่มีปัญหา ทีเนี้ยคำถามถัดไป ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ตัวแอปที่เป็นตัว ARM นะถ้าเราใช้ตัวแอปที่เป็นตัว X86 หรือว่าตัวที่เป็นตัว EXE ที่เอาไว้ install ติดตั้งเนี่ย มันจะมีปัญหาไหมนะครับ โอเคที่ผมมาทำให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมขออนุญาตปิด หน้าต่างพวกนี้ทั้งหมดก่อนนะครับปิดโปรแกรมทั้งหมดก่อน จะได้ไม่รบกวนการทำงานกันนะครับ อันนี้ในขั้นตอนการปิดเนี่ยเดี๋ยวก็ลองดูนะครับว่าปิดโปรแกรมก็เร็วไหมช้าหรือเปล่าในการปิดโปรแกรมนะครับ ปิดโปรแกรมก็ปิดไปได้เรื่อยๆเลยครับไม่ช้านะ มันก็ทำการปิดตัวของมันไปได้แบบ ลื่นไหลดี ไม่ติดขัดนะครับ ปิดไปได้เรื่อยๆเลยนะครับปิดไปได้เรื่อยๆ โอเคปิดโปรแกรมทั้งหมดแล้วนะครับไม่เหลือแล้วนะปิดโปรแกรมทั้งหมดแล้ว ทีเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเกิดเราติดตั้งตัว โปรแกรมที่เป็น EXE หรือว่าตัว X86 เนี่ยมันทำงานได้ไหม อันนี้คือโปรแกรมที่เป็น EXE หรือ X86 นะก็คือตัว Chrome นะครับอันนี้ผมก็ ดาวน์โหลดมาติดตั้งตั้งหากนะครับก็สามารถติดตั้งได้ สามารถที่จะ เปิดใช้งานได้นะครับ อันนี้คือผมเปิดโปรแกรม Chrome นะลองสังเกตดูนะลองสังเกตดูว่ามัน การตอบสนองมันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดตัว Microsoft Edge ที่เป็นตัว ARM คู่กันไปด้วยนะครับ นี่คือตัว Chrome เนาะมันก็จะมี Notify ขึ้นมาเตือนตลอด โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบความเร็วการทำงานของ2ตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่า มันทำงานช้าเร็วต่างกันยังไง เอาเริ่มจาก YouTube ก่อนนะครับ เข้า YouTube นะครับ เนี่ย อันนี้ เข้าต่างกันเห็นๆเลยนะ อันนี้เข้าก่อนนะ อันนี้เข้าหลังนะ แล้วดูความเร็วนะ อันนี้แซงแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จ เห็นไหม ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่ง ลอง Facebook นะครับ ลอง Facebook อันนี้ Enter ไปก่อนเลยนะ นำไปก่อนเลยนะ อันนี้ก็ตามไป อันนี้แซงแล้ว อันนี้แซงแล้ว อันนี้ยังไม่เสร็จ โอเค ก็จะ มาไล่ๆกันประมาณแบบนี้นะ อันนี้ก็คือการตอบสนองช้าเร็วต่างกันยังไงลองดูนะครับ เดี๋ยวลองเข้า YouTube นะครับ ลองเล่นคลิป YouTube สักคลิปหนึ่งเนาะ ลองดูว่ามัน ทำงานความเร็วต่างกันไหม เอาอันไหนดี อันนี้แหละ เปิดอันนี้ก่อน เปิดอันนี้ตาม ดูซิใครเล่นก่อน อันนี้มาแล้ว อันนี้เพิ่งมานะครับ ก็เนี่ย ค่อนข้างเห็นชัดเจนว่าถ้าเป็นแอปที่เป็นแอปของ X86 หรือ EXE ติดตั้งเองต่างหาก การทำงานมันจะช้ากว่าแอปที่เป็น ตัว Native หรือว่าตัวที่เป็น ARM ที่ติดกับเครื่องมาแล้วแบบนี้นะครับ มันก็จะต่างกัน นะ อันนี้เห็นค่อนข้างชัดนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดเราติดตั้งตัวโปรแกรม X86 เนี่ย ถ้าถามว่ามันสามารถที่จะติดตั้งทำงานใช้งานได้ปกติทุกโปรแกรมไหม ผมขอตอบตรงนี้เลยนะว่า ตัว Windows ARM ตัวเนี้ย สามารถติดตั้งโปรแกรม X86 ได้ก็จริงนะ แต่ว่า บางโปรแกรมมันก็ไม่สามารถที่จะรันได้ ถึงจะติดตั้งได้มันก็จะรันไม่ได้ หรือถ้าเกิดรันได้มันก็ช้านะครับ หรือว่าถ้าเกิดทำงานแบบพอได้เนี่ย อย่างเช่นไอตัวโคมเมื่อกี้ มันก็สามารถที่จะ ทำงานได้บ้างนะครับ แต่ว่าโปรแกรมใช้งานของผมเนี่ย ประมาณ 2-3 โปรแกรมนะครับ ไม่สามารถติดตั้งบนนี้ได้ อาจจะด้วยเหตุผลที่ว่าอาจจะเป็นโปรแกรมเฉพาะทางหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ อันเนี้ยก็แล้วแต่เสี่ยงดวงแล้วถ้าเกิดใครซื้อไปใช้เนี่ย ก็ลองเสี่ยงดวงดูนะครับว่าโปรแกรมที่เราใช้อยู่เนี่ย มันจะ compatible กับไอตัว Windows ARM ตัวนี้ไหมนะครับ ถ้าเกิดให้ผมเดานะ ตัวโปรแกรมที่มันจะ มีปัญหาน่าจะเป็นโปรแกรมในกลุ่มที่โปรแกรมเฉพาะทาง หรือว่าโปรแกรมที่มีความซับซ้อนมาก ๆนะครับ อย่างพวก Photoshop หรือ AutoCAD ออกแบบอะไรพวกนี้ อาจจะมีปัญหาได้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกโปรแกรมที่เอาไว้เขียนโค้ดเขียนโปรแกรมนะ ผมเห็น ที่เมืองนอกเขาก็เอามาเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมก็คือยังติดตั้งใช้งานได้อยู่นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะมา test อะไรนะเดี๋ยวผมจะมาลอง test ตัวโปรแกรมเกมให้ดูแล้วกัน เกมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมลงแล้วมัน run ไม่ได้นะครับ อย่างเช่นตัว StarCraft 2 Battle.net เนี่ยติดตั้งได้แต่ run ไม่ได้นะครับ แอปส่วนใหญ่ที่เราจะสามารถติดตั้งและ run ได้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแอปที่เราโหลดมาจากตัว App Store นะครับ สามารถติดตั้งได้ run ได้นะครับ แต่ run แล้ว ลื่นไหลไหม smooth ไหมเนี่ย อันนี้ก็ขอตอบว่ามันก็ไม่ลื่นไหลไม่ smooth นะครับ มันก็เป็นที่บางแอป บางแอปก็ run ได้ปกติ บางแอปก็ run แล้วแบบ ก็ช้านะครับ อย่างโปรแกรม Line เนี้ย เปิดกว่าจะเปิด Line ขึ้นมาได้เนี่ย ใช้เวลาประมาณ 2 หรือ 3 นาทีเลยนะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมใน App Store ของ Windows นะครับ สามารถติดตั้งได้นะ ที่มันขึ้นโชว์มาเนี่ย ได้ทุกโปรแกรมหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่การันตีเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ได้ลองทุกโปรแกรมนะครับ สำหรับเกมที่ผมลองนะครับ ก็จะเป็น Asphalt 9 นะครับ ถ้าอยากรู้ว่า เฮ้ย ตัว Snapdragon 7C เนี่ย แล้วการ์ดจอไอตัว GPU เป็น Adreno เนี่ย มันเล่นเกมดีไหมนะ อันนี้ผมเปิดให้ดูเลยนะ ผมเปิดให้ดูเลย แล้วก็ดูกันเลยนะครับว่ามัน ตอบสนองดีไหมนะครับ ผมจะไม่ตัดต่อคลิปใดๆทั้งนั้นนะครับ อยากให้ทุกท่าน ดู การใช้งานการเปิดโปรแกรม การปิดโปรแกรม การ run โปรแกรมเนี่ย ให้เห็นกันไปเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ให้เห็นกันไปเลยเป็นแบบ real ๆเลยนะ ระหว่างนี้ก็จะ พูดก็จะแพร่มไปด้วยนะครับ อันนี้ผมเปิดโปรแกรมไว้นะ มันยังไม่ขึ้นเลยนะครับ มันยังไม่ขึ้น มันอาจจะต้องใช้เวลานะครับ ใช้เวลาขนาดไหน ลองดูกันเลยนะครับ นี่ Asphalt 9 นะ เปิด Task Manager ขึ้นมาดูดูหน่อยซิโปรแกรมยัง run อยู่เปล่า Asphalt 9 เด้งไปแล้วหรือเปล่า <laughs> Asphalt 9 เด้งไปแล้วหรือเปล่า นี่โหลดมาจาก App Store นะ โหลดมาจาก App Store ยังเด้งเลยนะครับ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้มันเด้งนะครับ ก็พอเห็นตรงเนี้ยก็น่าจะพอเดากันได้แล้วล่ะครับว่า ถ้าเป็นแอปที่เป็นไม่ใช่แอป ARM ที่ไม่ใช่ Native เนี่ย เป็นแอปที่เป็น X86 อ่ะ มันทำงานได้ไม่ค่อยดีนะ ดูจากคลิปนี้น่าจะพอเดากันได้นะครับ ใครมีคำถามในใจนะ สิ่งที่คุณเป็นกังวลกันน่ะ ผมตอบเลยใช่เป็นอย่างที่คุณคิดนั่นแหละ แต่ก็อย่าลืมนะครับ คอมพิวเตอร์ตัวนี้มันเป็นคอมพิวเตอร์ที่มาก่อนการ คำว่าคอมพิวเตอร์นี่มาก่อนการหมายความว่ามันมาเร็วไปนะ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยยังไม่ได้พัฒนาเพื่อให้รองรับกับมันในตอนนี้นะครับ ไม่แน่อนาคตเมื่อแอปพลิเคชันมันทำการพัฒนาไปแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย มันก็จะทำงานได้ดีกว่านี้นะครับ จะอีกกี่ปีไม่รู้นะ ผมเดาน่าจะอีกสักประมาณ 2-3 ปีหลังจากนี้นะครับ มันน่าจะมีการพัฒนาแอปให้ดีขึ้นนะ อันนี้เราก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็เพลกันเลย แล้วก็มาดูกัน อึ๊บ มาดูกันว่ามัน จะเล่นได้ไหมนะ มันจะเล่นได้ไหม ลองดูเวลาในการโหลดนะครับ เป็นไง ภาพนี่แทบจะไม่กระดิกเลย นะครับ แทบจะไม่กระดิกเลยนะครับ อย่างนี้ เรียกว่าเล่นได้ไหมล่ะ <laughs> อย่างนี้มันไม่ใช่ว่า แบบน่าเกลียดนะ อันนี้เขาเรียกว่าออกแนวทุเรศ <laughs> ขออภัยหยาบคายนะครับ ออกแนวทุเรียนทุเรียนเลยนะ <laughs> ดูสิดู อย่างนี้คิดว่าเล่นได้ไหมนะ <laughs> แน่นอนครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อย่าไปเล่นมันเลยดีกว่านะครับ อย่าไปเล่นมันเลยดีกว่า เล่นไม่ได้แน่นอนนะ นี่ Asphalt 9 นะ นี่ Snapdragon 7C นะ การ์ดตัวการ์ดจอนี่เป็น Adreno นะครับ Adreno อะไรนะ ไปลองไปดูสเปคกันนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นข้อจำกัดของเรื่องสเปคนะ พูดกันตรงๆเลย ไม่ได้เป็นเรื่องข้อจำกัดของสเปคนะครับ แต่ว่ามันเป็นในเรื่องของสถาปัตยกรรมนะครับ สถาปัตยกรรม ARM กับ X86 เนี่ย มันยังเข้ากันไม่ได้นะครับ มันยังทำงานร่วมกันไม่ดีพอนะครับ พอละไม่ทนนะครับ เราจะไม่ทนกับมัน เราจะออกมา Quick เราจะออกไป เราจะปิดเกมนี้ไปเลยนะครับ Close Window เป็นไงเห็นภาพไหม ก็ขอพูด <coughs> สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่เป็นแอปพลิเคชัน X86 ยังไม่ support หรือว่ายังไม่รองรับกับ Windows ARM ตัวนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครเล็งตัวนี้อยู่แล้วยังมีข้อสงสัย ก็ลองชั่งใจกันดูดีๆนะครับ ถ้าใครจะซื้อไปใช้นะ โอเค ขอสรุปนะครับ ข้อดีผมพูดข้อดีก่อนนะ ข้อดีของตัว ASUS B3 Detachable ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นWindows ARM ที่สามารถทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ในเรื่องของการทำงานทั่วไปนะ ถ้าเป็นโปรแกรมที่เป็นโปรแกรม native ที่ติดมากับตัวเครื่องมาเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัว Microsoft Office นะครับ หรือว่าตัวโปรแกรมใช้งานอื่นๆ ที่ติดมากับตัวเครื่องตอนที่เราติดตั้งอะไรนะ ตอนที่เราลงตัว Windows Pre-install Windows เรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วมันมีแอปอะไรมาบ้างเนี่ย แอปที่มันมีมาให้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น native ทำงานได้ดีนะครับผมการตอบสนองก็ค่อนข้างดี เปิดหลายโปรแกรมนะครับ เปิดหลายหน้าต่าง ถ้าเกิดเราทำงานทั่วไปทำงานเอกสาร แล้วก็ทำงานบนเบราว์เซอร์เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะ ถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้งานลักษณะแบบนี้นะครับ เอาไปถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเอาไปแบบ present งานข้างนอกทำงานข้างนอกต่ออินเทอร์เน็ตทำงานผ่านเบราว์เซอร์ แก้ไขเอกสาร แก้ไขไฟล์ เปิดไฟล์งานทั่วไปเนี่ย อันนี้โอเคผ่านนะครับ ใช้ได้ เรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็สามารถทำงานได้ 9 ถึง 12 ชั่วโมง แล้วแต่ลักษณะการทำงานนะครับ อันนี้ผมการันตีเลยที่ประมาณ 9 ชั่วโมงเนี่ยมีถึงนะ 0 ถึง 100 9 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดทำงานแบบหนักหน่อยอาจจะมีดู YouTube บ้าง ดูซีรีส์บ้างทำงานบ้างสลับไปมานะครับ ก็จะได้ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดคุณทำงานแบบเอกสารอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ทำงานอย่างอื่นเลยเนี่ย 10 กว่าชั่วโมงทำได้นะครับผม โอเค ทีนี้ ข้อเสียคือถ้าใครคิดว่าจะเอาไปทำงาน ตัวโปรแกรมทั่วไปที่เป็นโปรแกรม Windows X86 ทั่วไปเนี่ย อันนี้ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อาจจะไม่รองรับโปรแกรมที่คุณใช้งานอยู่ก็ได้นะ ผมไม่สามารถที่จะ test ให้ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ดวง แต่ผมก็บอกจุดสังเกตไว้นิดนึงว่า ถ้าเป็นโปรแกรมที่มีความซับซ้อนมากๆ อาจจะทำงานไม่ได้ หรืออาจจะทำงานได้ ไม่ดีนะครับ โอเค <coughs> ก็ ขอจบการรีวิวการทดลองการ ลองของแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามใดๆเพิ่มเติมสามารถที่จะสอบถามได้ที่ช่อง description ทางด้านล่างนะครับ มีข้อแนะนำใดเพิ่มเติมก็ช่อง description ทางด้านล่างนะครับ ขอขอบคุณทุกความเห็นนะครับ ขอขอบคุณทุกคำถาม ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ ในวันนี้ขอจบการ ทดสอบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในครั้งหน้าเป็นอะไรมาดูกันนะครับ ในครั้งหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นการทดสอบตัวเครื่อง ตัวนี้กับตัว Surface Go 3 นะครับ ใคร ดูว่าตัวเนี้ย ราคา 20,000 นะครับ กับ Surface Go 3 ก็ราคา 20,000 เนี่ย เลือกใช้ตัวไหนดีนะ ผมขอบอกถ้าคุณทำงานเฉพาะทาง คุณไป Surface Go 3 เถอะนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณทำงานทั่วไปทำงานเอกสารทำงานเบราว์เซอร์เนี่ย เราจะซื้อ Go 3 ดีหรือจะซื้อตัวนี้ดี เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณที่รับชม ขอกล่าวสวัสดี บ๊ายบาย